คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา สรุปคร่าวๆนะครับ อัปเดต หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด ของ Android เนี่ย ว่า มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ที่เราที่เขาไม่ได้เขียนบอกไว้ในฟีเจอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเข้ามาแข่งรถนะครับ เพราะว่าในการอัปเดตเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเรานะครับเข้าร่วมการแข่งขัน รถนะครับ เราก็จะได้เงินรางวัลนะครับ ดูว่าจะได้จริงไหม ได้นะครับนี่ได้ สองพัน นะครับ อันดับหนึ่งได้ สองพัน นะครับ อันดับสอง หนึ่งร้อย นะครับ อันดับสาม ห้าร้อย นะครับ อันดับสี่น่าจะ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะสรุปว่าได้นะครับ ได้ทีละ สองพัน เดี๋ยวผมลองแข่งอีกรอบดู ว่า เงินรางวัลเนี่ยมันจะได้เท่ากันหมด ทุกรอบไหมนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะมีคนเข้ามาไหมนะครับ เพราะว่าเขาจำกัดอย่างต่ำเนี่ย สามคันขึ้นไปนะครับ อ่ะไม่มีละ ก็สรุปว่า ได้เงินนะครับ สองพัน เมื่อกี้ ต่อไปนะครับ เรามาพูดถึง รถนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยตอนนี้คือ Volvo นะครับ เอฟ เอช สองพันยี่สิบเอ็ด หกคูณสี่ นะครับ หรือว่ารุ่นไหนก็ตามเนี่ย สเปคเนี่ย ถือว่า ไม่ได้ลดนะ สเปคไม่ได้ลดนะครับ เห็นไหม เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับ แต่ความเร็วเนี่ย ลดนะครับ เร่งไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะ บางคนเร่งไม่ถึง หนึ่งร้อย นะครับ บางคนเร่งไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบ ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แตกต่างกันไป แล้วก็มันจะรู้สึกอืดๆนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย อ่า อ่า มันกลับเลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนโดนเนิร์ฟความเร็วครับ แต่ว่าเพิ่ม อ่า ความสามารถในการเลี้ยวขึ้นมาครับ ให้มันดูสมดุลกันกับทุกๆคันอะไรแบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ความเร็วที่มัน อ่า ไม่ได้ ห่างกันเกินไปนะครับ หลักๆที่เจอก็จะเป็น Volvo นะครับ รุ่นนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ แล้วก็อัปเดตไปลองขับดูว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนเดิมไหมนะครับ ใครอยากแต่งไซเรนนะครับ ให้มาตรงไฟนะ อ่า ไฟตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมา จะมีนี่ไซเรนนะครับ แล้วก็เป็นราวไฟนะ ไซเรนก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ส่วนตรงอื่นๆเนี่ยจะเป็นราวไฟนะครับ อ่า นี่คือไซเรนนะครับ แล้วก็ต่อไปเสียงแตรเนี่ย แตรลมนะครับ แตรสามช่า ก็มาคำว่าฮอนะครับ ที่เป็นรูปแตร นี่ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ใส่ได้ทั้งสองอันนะครับ แล้วก็รถที่ผมใช้อยู่เนี้ยก็คือ Master Star สี่สิบเก้า คูณนะครับ ก็คือรถคันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในแพท หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ จะเป็นรถฝั่งอเมริกัน ราคาเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ เค นะครับ สเปคนะครับ แรงม้า หกร้อย นะครับ แรงบิด สองพัน ความจุเครื่องยนต์ สิบห้าจุดหก ลิตรนะครับ แล้วก็ความจุถังเชื้อเพลิง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะครับ อันนี้คือไฟไซเรนนะครับ ที่ผมบอกวิธีติดตั้งไปก่อนหน้านี้เนาะ อ่า ที่มันหมุนหมุนหมุนนะครับ ก็คือไฟไซเรน
Let's get started. Drive safe.
สิ่งที่ไม่ปรากฏในรายละเอียดอัปเดตนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ อ่า นอกจาก Volvo แล้วนะครับ ก็จะมีขีดสองขีดตรงนี้นะครับ อ่า ขึ้นคำว่า Save and Exit นะครับ ถ้าเรากดไปจะเป็นการออกเกมนะครับ กด Save แล้วก็กดออกเกมอะไรแบบนี้ อ่า เมื่อกี้ผมกด Save Exit นะครับ ออกเกมไป ตอนนี้เข้ามาใหม่นะครับ พอเข้าเกมมาใหม่ปุ๊บนะครับ อ่า เขาถามว่าเราต้องการที่จะ อ่า รับงานต่อจากเมื่อกี้ไหมนะครับ ก็คือเหมือนกับ continue งานต่อไหม ถ้าเราจะทำก็กด yes นะครับ
Let's get started. Drive safe.
อ่า กด yes ไป นี่ มันก็ขับต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า มันก็เหมาะสำหรับใครที่ เล่นแล้วงานเข้านะครับ
Turn left.
หรือว่าขับไกลๆแล้ว อ่า อยากพักเนี่ย ก็สามารถกด Save Exit แล้วก็กลับเข้ามาเล่นใหม่ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Game Over นะครับ Game Over ก็คือรถพังขับต่อไม่ได้นะครับ ซึ่ง อ่า ผมน่าจะทำให้ดูไม่ ได้แหละ
Turn left.
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเวลารถพังแล้ว Game Over เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ
ห้าร้อยเก้าสิบ เค อ้าว Game over เอ้ย เพิ่งเจอนะเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับ คือเวลารถพัง
Continue straight.
พังจนแบบไม่สามารถขับต่อได้นะครับ มันก็จะขึ้น Game Over เนาะ ในส่วนของบั๊กต่างๆเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่าเขาแก้บั๊กอะไรไปนะครับ เท่าที่เห็นบั๊กยังอยู่ก็จะเป็นบั๊กด่านเก็บเงินนะครับ ด่านอาถรรพ์ด่านมหาภัยนี่แหละ คือ <laughs> ถ้าเล่นออนไลน์อ่ะอย่างน้อยๆต้องมีคนติดนะครับ มีคนลอย แน่นอนนะครับ ผมก็ติดติดลอยๆมาแล้วแหละ แทบจะทุกรอบนะครับ บั๊กรถวิ่งสวนทางยังอยู่นะครับ อ่า ยังไม่ไปไหน แต่บั๊กพ่วงเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเขาแก้หรือยังนะ บั๊ก อ่า บั๊กสองพ่วงที่มันกลับหัวกลับหางนะครับ ถ้าใครเคยเจอเนาะ เวลาแบบรับงานปุ๊บเราเจอสองพ่วง อ่า ปรากฏว่าด้านที่เราต้องถอยจอดเนี่ยจะเป็นด้านหลังนะครับ จอดไม่ได้ แล้วก็ด้านที่เราจะต้องถอยไปรับเนี่ยกลับไปอยู่ด้านในอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปเอาไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับว่าเขาแก้หรือยัง เพราะยังไม่เจอนะครับ อาจจะเพราะว่าเขาแก้แล้วก็ได้นะครับ ที่ผมยังไม่เจอนะ เพราะว่าปกติผม ตั้งแต่อัปเดตแพทเนี่ย ผมลองรับงานสองพ่วงแล้วก็ยังไม่เจอบั๊กอะไรแบบนั้นนะครับ
Turn right.
นะรถนะครับ การควบคุมนะครับ การตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ย คือแตะนิดแตะหน่อยก็ไปแล้วนะ รถคันนี้ขับง่ายนะครับ แต่หน้าอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ อาจจะยากเวลาถอยหลังจอด เพราะว่าหน้ามันยาวด้วยนะครับ แล้วว่าเวลาเราเจอ ปลายทางที่มันแคบๆไม่ได้กว้างเนี่ย อาจจะถอยลำบากนิดนึงนะครับ สำหรับรถคันนี้นะ เวลาเราอยู่ในรถนะครับ เราจะไม่เห็นไฟไซเรนนะ นะครับ เห็นไหม ไฟที่มันหมุนๆแบบเนี้ย นะครับ เห็นไหม มันจะไม่เห็นนะครับ ความเร็วสูงสุดก็ หนึ่งร้อย ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
Exit right.
ที่ผมทำได้นะ อัตราการเร่งเนี่ย หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะครับ ใช้เวลาไป เอ่อ สี่สิบ วินาทีนะครับ การเข้าโค้งเห็นไหม เออ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าเวลาเราแตะค้างเนี่ย สำหรับใครใช้ลูกศรนะ อาจจะมีคอพับได้นะครับ ชนกับขอบ เพราะฉะนั้นรถคันนี้น่าจะเหมาะกับการใช้พวงมาลัยหรือว่าใช้ไจโรสโคปมากกว่า เสียงแตรนะครับ อ่า ตอนนี้คือเราจะได้ยินเสียงแตรคนอื่นนะครับ ถ้า อ่า ถ้าคนอื่นเนี่ยเขาติดแตรลมนะครับ ข้างบนที่ผมติดให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่า ถ้าเรากดตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น ก็จะได้ยิน อ่า คนอื่นก็จะได้ยิน เออ นะครับ คนอื่นก็จะได้ยิน เราก็จะได้ยินคนอื่นเหมือนกันนะครับ ก็เวลาเจอออนไลน์ก็ อ่า แน่นอนครับ เราก็จะเจอเสียงแตรแน่นอนนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆนะ รถคันนี้มันรู้สึกว่าชิวๆนะครับ อาจจะ ยากนิดนึงตอนถอยนะครับ ถอย ถอยส่งงานนะ ถ้าถอยปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยยาก แต่ถ้าถอยส่งงานก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ สำหรับ สำหรับผมเนี่ย
Turn right.
เห็นไหมการเข้าโค้งก็ ทำได้ดีนะครับ
Turn right.
โค้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไม่แตะเบรกนะ แล้วก็จะปล่อยให้มันอยู่ราวๆ
Continue straight.
หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ เหมือนกับทุกคันที่ผมลองขับรีวิวนะ แล้วก็จะกดเลี้ยวค้างไว้ดูครับ อ่ะ ปล่อยตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เลี้ยวปุ๊บ นิ่มๆนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ เค นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในห้องออนไลน์ที่มีคนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ อ่า อีกตัวเนี่ยนะครับ HORMOK อีกตัวเนี่ย อ่า นี่คือเสียงแตรนะครับ HORMOK อีกตัวเนี่ย กดบล็อกผมนะ กดบล็อกผมในห้องนะครับ ดูว่ามันจะขึ้นประโยคประโยคหนึ่งไหม นะครับ ประโยคนี้นะครับก็คือถ้าเราเนี่ย ไปรบกวนผู้เล่นอื่นนะครับ เราก็จะโดนเตะออกจากเกมนะครับ เป็นการเตือนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองให้อีกจอนะครับ อีกตัวเนี่ย บล็อกผมดู กดบล็อกปุ๊บ อ๋อ นี่ไง ใช่จริงด้วยนะครับ นี่ เห็นไหม กดบล็อกปุ๊บนะครับ ขึ้นจอเลยนะ นี่ อ่ะ เมื่อกี้อาจจะสว่างสว่างนะครับ เดี๋ยวผม unblock ก่อน อ่ะ ผม unblock ละ เดี๋ยวกดบล็อกอีกรอบนะครับ ดูข้างบน ข้างบนนะ บล็อกปุ๊บ นี่ ถ้าคุณ อ่า ยังคงรบกวนผู้เล่นคนอื่นอยู่ คุณก็จะโดนเตะออกจากเกมนะครับ คือถ้าให้ผมเดานะ ถ้าให้ผมเดานะครับ ประมาณว่าถ้าทุกคนในห้องเนี่ย หรือว่าเยอะๆเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่กดบล็อกเรานะครับ ผมว่าเราโดนเตะออกจากเกมนะครับ ในความคิดผมนะ คือคนอื่นเนี่ยไม่เห็นผมก็จริงนะครับ ถ้าเขาบล็อกผม แล้วเขา ร่วมมือร่วมใจกันกดบล็อกผมเนี่ย ผมอาจจะโดนเด้งออกจากเกมได้นะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ เขาเตือนแบบนี้นะครับ อ่ะ unblock ก่อน บล็อกอีกรอบนึง ปุ๊บ เดี๋ยวนะ กดบล็อกปุ๊บ อ้าว บล็อกไม่ได้ อ่า ได้ละ ได้ละ นะครับ ขึ้นแบบเนี้ย แปลว่าเราโดน อ่า ผู้เล่นอื่นนะครับ ในห้องบล็อก แต่ก็ไม่รู้ว่าใครบล็อกผมนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมสตาร์ทรถไม่ติด เห็นไหม เออ เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน สตาร์ทรถไม่ติด
Let's get started. Drive safe. Turn left.
เราสามารถตกแต่งภายในได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของเราเลย อยู่ที่หน้า Accessory นะครับ แล้วก็คำว่า Color นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าขับ Ford เนี่ย เสียงมันดังขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยมันไวขึ้นนะ
Turn left.
สำหรับ Ford นะครับ เหมือนโดนปรับให้มันดีขึ้น เนี่ยปกติเสียง Ford มันไม่ค่อยเป็นแบบนี้นะ
Exit right.
เดี๋ยวผมต้องกลับไปฟังเสียงคลิปเก่าๆนะครับ เนี่ยมันเร่งไวขึ้นนะสำหรับ Ford นะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งดู เออ ผมลองเร่งดูดีกว่า เพราะว่าผมมีคลิปที่ผมลองขับ
Continue straight.
Ford ละ หนึ่งถึงร้อยนะครับ ใช้เท่าไหร่ใช้ สามสิบสอง วินะครับ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพท หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เกมเนี่ยมีการอัปเดตนะครับ อย่างที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยที่ไม่ปรากฏใน การอัปเดตก็จะมีการ nerf นะครับ รถ แทบจะทุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะ Volvo อย่างที่ใครหลายๆคนนะครับขับกัน นี่ ก็เร่งไม่ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะครับ มันก็อาจจะอืดๆหน่อย แต่ก็ ทำให้เลี้ยวง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเวลาเรารถพังนะครับ พังจนถึงแบบ ขับต่อไม่ได้เนี่ย เกมมันก็จะขึ้น game over นะครับ อย่างเช่นคลิปที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็คือรถผมพลิกคว่ำนะครับ พลิกแบบนอนเลย นอนตะแคงอ่ะ อ่ะ คือขับต่อไม่ได้นะครับ เกมก็ไม่รีเซ็ตให้ ก็จะขึ้น game over นะครับ กลับออกไปหน้ารับงานใหม่ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ Save and Exit ก็คือเอาไว้สำหรับใครที่ อยู่ดีๆงานเข้านะครับ อะไรแบบนี้ แล้วก็ค่อยกลับมาเล่นใหม่ ส่วนที่เหลือนะครับ การ แตรนะครับ วิธีการใส่แตรเนี่ยก็ตรงนี้นะครับ แตรลมนะครับ สามช่า Accessory นะครับ ที่เปิดใหม่แล้วก็ Horn นะครับ ตรงนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้ทั้งสองอัน แล้วก็ ไฟไซเรนเนี่ยข้างบนก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงไฟแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ สามารถตกแต่งภายในได้นะครับ ตรง Color นี่ที่ผมก็ตกแต่งไว้นะครับ ใครเจออะไรใหม่ๆเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า